สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน EP ที่ 151 กันแล้วนะคะพี่ๆ วันนี้มีพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะท่านมาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันทั้งหมด 21 รายการค่ะ หากวันนี้ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ หากวันนี้นะคะ ท่านสนใจหมายเลข 6 ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข 6 ได้เลยนะคะ รายการนี้ก็เป็นพระนาคปกของหลวงปู่ทิมของท่านครบ 8 รอบนะคะ เป็นองค์เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เป็นพระนาคปกพร้อมเลี่ยมกรอบงามๆของท่านรายการนี้นะคะ ท่านใดรับแจ้งปิดเป็นหมายเลข 6 ได้เลยค่ะ หรือหากท่านใดนะคะสนใจนะคะ หมายเลขที่ 10 ค่ะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขที่ 10 ได้เลยนะคะ องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อทวดค่ะท่าน หลวงพ่อทวดเบตงนะคะท่าน เป็นรูปหล่อองค์ร้อยท่านนะคะ วัดช้างให้นะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบเดิมๆองค์งามๆของท่าน สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะท่าน แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ พระบ้านรายการดีๆมีเพียงอย่างละ1รายการเท่านั้นค่ะ เก็บได้เก็บนะคะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะ หมายเลข1ขอเปิดด้วยรายการนี้ค่ะท่านเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ เป็นพระเนื้อผงวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพนะคะ ประเภทเป็นพระเบญจภาคีค่ะท่าน ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ วันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะ ได้ไปกันต่อนะคะท่าน ท่านใดศรัทธาองค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่600 บาทค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์สวยนะคะท่านฐานท่านเต็มอกท่านเต็มนะคะ ท่านดูนะคะ ตรงเกศนะคะ เกศทะลุซุ้มค่ะท่าน มวลสารเดิมๆเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมค่ะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะ มาดูองค์พระกันชัดๆอีกทีค่ะ ท่านใดตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆสักรายการน้องท่านรับองค์นี้ไว้เป็นพิจารณาได้เลยน้องท่าน หมายเลข1นะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ ไม่พลาดน้องท่านด้านหลังนะคะ มวลสารเดิมๆเลยนะคะ ท่านจะได้รับพร้อมใบประกาศเลยน้องท่านรายการนี้นะคะ แบ่งปันให้เลยที่600 บาทเท่านั้นของท่าน600 บาทพร้อมส่งนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่2นะคะ อีกหนึ่งองค์ของท่านเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะคะ เป็นพระเนื้อผงวัดระฆังโฆสิตารามนะคะ ประเภทเป็นพระเบญจภาคีค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะ ปล่อยแบ่งปันที่600 บาทค่ะ 600 บาทเท่ากันนะท่านองค์นี้ก็องค์งามนะคะฐานท่านสูงนะคะด้านหน้าอกท่านเต็มของท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมนะคะผิวพระเดิมๆของท่านเป็นพระเนื้อผง600 บาทเท่านั้นเลยนะคะหมายเลข2ค่ะวันนี้ไม่รอช้านะคะท่านใดได้ไปนะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน นี่ค่ะมวลสารเดิมๆเลยนะคะท่านดูแขนนะคะดูอกนะคะเกศงามๆของท่านเกศท่านยาวเลยนะคะ นำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะหรือท่านใดต้องการเก็บศึกษานะคะท่านเก็บสะสมนะท่านองค์นี้นะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดค่ะ ไม่พลาดนะคะมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นเลยนะคะ ปล่อยแบ่งปันนะคะหมายเลข2นะคะท่านที่600 บาทเท่านั้นเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มากันต่อเลยนะคะท่านที่หมายเลข3ค่ะ รายการนี้นะคะหมายเลข3ค่ะขออนุญาตให้ชมกันนะคะเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะปลุกเสกโดยพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรและหลวงปู่ทิมอิสริโกนะท่านเป็นพิธีใหญ่ปี18นะคะณค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีชุดกรรมการค่ะไม่ใช่ว่าใครจะหาเก็บกันได้ง่ายๆนะคะท่านวันนี้นะคะมีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะท่านจะได้รับทั้งหมด4เหรียญ4เนื้อด้วยกันนะคะชุดนี้ท่านได้รับวันนี้ปล่อยบูชากันเลยนะคะที่700 บาทค่ะ700 บาทเท่านั้นนะคะท่านจะได้รับทั้งหมด4เหรียญด้วยกันค่ะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะเนื้อกระไหล่เงินเนื้อทองแดงรมดำนะท่านแล้วก็เนื้อทองแดงนะคะ4เหรียญค่ะ700 บาทเท่านั้นนะคะท่านดูหน้ากล่องนะคะอักขระไว้ชัดเจนนะคะเป็นพิธีใหญ่ด้วยนะคะ มาดูเนื้อทองแดงกันค่ะท่านตัวอย่างนะคะเนื้อทองแดงนะคะ พระเจ้าตากสินมหาราชน้องท่านเหรียญท่านงามนะคะผิวพระท่านชัดค่ะมาเพราะหมวงเดิมๆเลยนะคะพระเจ้าตากสินน้องท่านจันทบุรีนะคะค่ายตากสินค่ะเหรียญคมเหรียญสวยเลยนะคะปี18นะน้องท่านเก็บได้เก็บนะคะได้รับทั้งหมด4เหรียญไปเลยนะคะวันนี้แบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลข4นะคะรายการนี้ขอปล่อยคู่ให้เลยนะท่านคู่นี้นะคะท่านจะได้รับนะคะเป็นพระท่ากระดานนะคะแล้วก็เป็นพระหูยานค่ะเป็นเนื้อสำริดเงินทั้งคู่เลยนะคะ เป็นพระท่ากระดานท่านดูนะคะเนื้อสำริดเงินค่ะผิวผ้าเดิมๆนะคะเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมนะคะท่านนี่ค่ะ เลี่ยมเองเลยนะคะเป็นเลี่ยมกันน้ำด้านข้างเลี่ยมหนาๆให้กับท่านเลยนะคะอีกองค์หนึ่งค่ะท่านเป็นพระหูยานกุรบุรีนะคะขดลวดโบราณค่ะ คนสมัยก่อนเขาจะชอบขดลวดกันนะคะท่านเพื่อห้อยบูชาพระเครื่องกันนะคะเนื้อสำริดเงินคู่นี้ท่านได้รับวันนี้ปล่อยคู่ให้เลยนะคะคู่นี้ที่600 บาทค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะท่านท่านใดสนใจรับคู่นะคะให้ทานกันค่ะ ด้านหลังนะท่านมวลสารเดิมๆนะคะเป็นเนื้อสำริดเงินนะท่านคู่นี้600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อค่ะท่านที่หมายเลข5นะคะ รายการนี้ขอปล่อยคู่เช่นกันค่ะเป็นพระสมเด็จทั้งคู่เลยนะท่าน นี่ค่ะองค์แรกนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำเช่นกันค่ะมวลสารเดิมๆนะท่าน มีคราบทององค์ลงรักปิดทองแน่นเลยนะท่านผิวพระเดิมๆค่ะท่านเห็นแล้วว่าอย่างไรบ้างคะองค์สวยองค์งามนะคะไม่มีหักซ่อมค่ะมาพร้อมนะท่านองค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะขดลวดโบราณมาพร้อมเลี่ยมค่ะคู่นี้ปล่อยให้เลยนะคะที่600บาทค่ะ600บาทเท่านั้นนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะมาดูด้านหลังกันนะคะท่าน ท่านใดตาไวตาถึงวันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนของท่านคู่นี้นะคะได้ถึง2องค์ค่ะเลี่ยมกรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะท่านเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆเลยนะคะคู่นี้600บาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะมากันที่รายการที่6นะคะ หมายเลขนี้นะคะเป็นพระนาคปกค่ะครบ8รอบของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะท่านพญานาคทั้งหมด7เศียรนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะเนื้อเก่าเนื้องามเลยนะคะหลวงปู่ทิมไตรมาสปี18ค่ะ ท่านใดรับองค์นี้นะคะปล่อยแบ่งปันให้เลยที่450บาทค่ะ450บาทนะคะมากันต่อเลยที่หมายเลข7ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมของท่านเป็นเหรียญไตรมาสนะคะปี18ค่ะ หน้ากากทองนะคะท่านเลี่ยมใส่กรอบนะคะองค์นี้ปล่อยเลยที่400บาทค่ะ400บาทนะคะท่านใดรับนะคะแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะท่านให้ไว้ให้ทันกันนะคะไม่รอช้านะคะหลวงปู่ทิมไตรมาสปี18ค่ะ เป็นเนื้อกระไหล่เงินนะคะหน้ากากทองพร้อมเลี่ยมของท่านได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะมากันต่อเลยที่หมายเลข8ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะท่าน เหรียญนี้ก็งามไม่แพ้กันเลยนะคะเป็นเนื้อทองเหลืองนะท่าน นี่ค่ะงามมากๆเลยนะคะวิสาขบูชาของท่านเป็นปี32ด้านหลังเป็นหลังยันหนูนะคะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะท่าน เนี่ยเนื้อกระไหล่ทองนะคะเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมค่ะชื่อรุ่นดีด้วยนะท่านพร้อมเลี่ยมนะคะ ท่านเก็บได้เลยนะท่านท่านใดศรัทธาเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะแบ่งปันให้เลยที่400บาทค่ะ400บาทพร้อมส่งนะคะมากันต่อเลยที่หมายเลข9ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อทวดนะคะเป็นรูปหล่อองค์ลอยท่านนะคะรูปเหมือนท่านค่ะท่านดูนะคะหน้าตาท่านชัดนะคะจมูกนะคะรูปหล่อองค์ลอยท่านพร้อมเลี่ยมของท่าน ด้านหน้าตรงฐานนี้อักขระไว้ว่าหลวงพ่อทวดท่านได้รับนะคะองค์นี้ขอปล่อยให้เลยนะคะ450บาทค่ะ450บาทเท่านั้นนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะองค์นี้นะคะ450บาทค่ะมากันต่อเลยที่หมายเลข10ค่ะรายการนี้ก็เป็นหลวงพ่อทวดเช่นกันนะท่านเป็นคราบผิวพระสนิมแดงด้วยนะคะท่านดูนะคะ นี่ค่ะมีคราบผิวพระสนิมแดงนะท่านองค์งามนะคะท่านได้รับแบ่งปันให้เลย450บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ องค์นี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข 11 ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อพรหมค่ะท่านวัดช่องแคนะคะ เป็นรูปเหมือนท่านนะคะ ของหลวงพ่อพรหมค่ะ แบ่งปันให้เลยนะคะ400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข 12 ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกของท่าน หน้าเหรียญท่านคมสวยนะคะ สวยทุกเหรียญสวยทุกรายการของท่านวันนี้ไม่พลาดนะคะ ท่านใดศรัทธาองค์ไหนนะท่านแจ้งปิดเข้ามาได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ท่านดูนะคะ องค์งามค่ะเป็นหลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกค่ะเหรียญนี้ปล่อยเลยนะคะ400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 13 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะโต้งบุญเติมนะคะเนื้อทองแดงรมดำค่ะเหรียญแช่แม่ชีนะคะ ท่านเด่นเรื่องค้าขายนะท่าน พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะ ท่านใดรับองค์นี้ปล่อยให้เลยนะคะที่300 บาทค่ะ300 บาทเท่านั้นนะคะ เหรียญแม่ชีนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 14 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะท่าน หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมเป็นปี 35 นะคะ เจ้าสัวของหลวงปู่บุญนะท่าน เนื้อสำริดเงินนะคะ องค์งามมากๆค่ะท่านนี่ค่ะ เจ้าสัวท่านจะได้รับองค์พระพร้อมกล่องเลยนะคะ ด้านหลังนะท่านยันอักขระท่านเต็มนะคะ นี่ค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะ ท่านใดรับรายการนี้นะคะ เจ้าสัวขอแบ่งปันให้เลยที่400 บาทค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่ 15 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงของท่านวัดบางกระพร้อมอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะเหรียญหลวงพ่อคงเนื้อทองแดงรมดำของท่าน ท่านดูตรงหูห่วงนะคะ จะเห็นคราบทององค์ลงรักปิดทองท่านนะคะ เดิมๆค่ะ หูห่วงนะท่าน นี่ค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดหน้าเหรียญท่านคมนะคะ ลายเส้นตรงหน้าผากหยักกันเป็นเส้นเลยนะท่านงามมากๆค่ะ เหรียญนี้ท่านได้รับนะคะ แบ่งปันให้เลยที่500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมของท่าน ราผลภูนทวีสิทธิ์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะคะ นี่ค่ะ ตรงคราบห่วงนะท่านมีปิดทององค์ลงรักปิดทองนะคะ รายการนี้แบ่งปันให้เลยที่500 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 16 ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระครูยานวิราชหลวงพ่อแดงค่ะ ท่านอายุท่าน 82 ปีนะคะ เป็นเหรียญปี 03 วัดเขาบันอิฐค่ะ ท่านมั่นใจได้เลยนะคะ ท่านจะได้รับพระพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะท่าน เหรียญงามมากๆเลยนะคะ เก็บได้เก็บค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ ท่านดูหน้าเหรียญนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ดวงตาอักขระตัวหนังสือนะคะท่าน เหรียญนี้ท่านได้รับพ่อแดงแบ่งปันให้เลยที่500 บาทค่ะ 500 บาทเท่านั้นนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ไม่พลาดนะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่ 17 ค่ะ หมายเลข 17 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นเหรียญปี 19 นะคะท่าน เหรียญนี้นะคะ เหรียญปี 19 นะคะ หลวงพ่อคูณค่ะ เนื้ออัลปาก้านะคะ นี่ค่ะ ท่านสังเกตนะคะ มีรอยจานยันอักขระนะคะ ท่านเต็มนะคะ รอยจานท่านเดิมๆเลยนะท่านเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ท่านใดรับรายการนี้แบ่งปันให้เลยที่500 บาทค่ะ500 บาทนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณท่านเยอะนะคะ เป็นรุ่นสร้างบารมีปี 19 ค่ะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะองค์นี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เพียงนะคะท่านที่500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข 18 นะคะ รายการนี้นะคะท่านเป็น องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดใหม่อมตรสนะท่าน สมเด็จกรุบางขุนพรหมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ ด้านหลังค่ะท่านเป็นพระกุนะคะท่านกรุบางขุนพรหมวัดใหม่อมตรสนะคะ เนื้องามๆค่ะท่าน พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านใดสนใจองค์นี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 19 ค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่าน เกศทะลุซุ้มงามๆค่ะ องค์สวยนะคะ มวลสารเดิมๆลายเส้นคมชัดตามธรรมชาติเลยนะคะ ท่านใดตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะ องค์นี้ต้องไม่หลุดนะคะท่านต้องไม่พลาดนะคะ แบ่งปันให้เลยที่450 บาทค่ะ450 บาทนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ หากดูแล้วชอบ หากดูแล้วศรัทธาองค์ไหนน้องท่าน แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 20 ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะท่าน ท่านใดศรัทธานะองค์นี้แบ่งปันให้เลยที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นน้องท่านเนื้อผิวพระท่านเก่าๆนะคะ ได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมน้องท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมหรือเสียค่าเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะท่านนี่ค่ะเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมแบ่งปันให้เลยที่400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 21 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยหลวงพ่อเขียนค่ะท่าน เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อเขียนนะคะ เหรียญเก่าเหรียญงามค่ะ แบ่งปันให้เลยที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ เป็นเหรียญขวัญถุงปี 2504 น้องท่าน เหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านมีเพียงอย่างละ1รายการเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ